It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมมาจองเวย์1อีกแล้วนะคะทุกคน ก็ทุนนิดๆหน่อยๆของเรานะคะ เหลือจากตอนเที่ยงตอนเย็นนะทุกคนก็ช่วง bonus time เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มแจ้งเกมแบบนี้นะคะทุกคนก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะทุกคนเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะคะทุกคนมาร่วมกลุ่มกันได้นะคะทุกคนมันจะแจ้งเกมให้เราอยู่นะคะทุกคนแลกเทคนิคกันนะทุกคนโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนไปกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคน อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ทุนก่อนหน้านี้เลยทุกคนแบบทุนของรอบบ่ายๆเราเลยอะทุกคน277นะทุกคนก็แบบกลับมาปั่นโอ้ยตัววายสวยทุกคนตัววายสวยช็อตนี้ก็ไปกูหน้าว่าไงอื้อหือ285ทุกคนเดี๋ยวนะ โอ้โหรางวัลก้อนโต343ทุกคนเอาเรื่องไม่พอ free spin ก็เข้ามาจากทุกคน คือแบบอันนี้ก็คือ277คือทุนของแบบของรอบเย็นรอบบ่ายเราประมาณนั้นแหละทุกคนคือแบบมันไม่ค่อยแตกเลยจริงๆทุกคนก็เลยกลับมาเล่น bonus time รอบค่ำเรารอบนี้อะทุกคนคือแบบมันปังปุริเยอยู่นะมันแบบมันแตกนอกอะทุกคน แต่ก็ scatter ไม่เข้า free spin แต่ก็ไม่รู้จะจ่ายให้เราหรือเปล่าทุกคน คือยังไงก็ได้ทุกคนให้มันแตกนอกแตกในก็แล้วแต่เลยทุกคน ตัววายแถว2แถว3ยังไงก็คือมันปังอยู่แล้วทุกคนเข้าใจปะ ยังไงต่อมันก็มาเรื่อยๆอยู่นะ ขออภัยในเสียงไลน์ด้วยนะคะทุกคน ช่วง bonus time เรานะทุกคนคือแบบสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแลกเทคนิคอะไรกันก็ตามนะคะทุกคนก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะทุกคนเข้ามาร่วมกลุ่มกันได้นะคะเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน โห รอบสุดท้ายก็ไม่ได้นะคะทุกคน เงินรวมนะคะ176ทุกคนเอาไปกันต่อแล้วกันเบส10เหมือนเดิมทุกคน ไม่รู้ว่าแบบจะ ปังปุริปังหรือเปล่าทุกคนช่วง bonus time เราทุกคนคือแบบ คือก่อนหน้านี้เล่นตั้งแต่เช้าตั้งแต่เที่ยงอะทุกคนเที่ยงบ่ายๆคือยังมันไม่แตกเลยทุกคนก็เลยแบบพักเบรกเลยทุกคนแล้วเรากลับมารอบค่ำเลยทุกคนแบบ มันต้องจ่ายเราบ้างแหละทุกคนคือแบบสักนิดสักหน่อยก็ได้ทุกคนคือเราเล่นยังไงก็ได้ทุกคนแบบ อย่าให้มันเสียทุกคนตัววายตัววายเอ้ยตัววายแถว2มา4มานั่นแหละ ยัง combo อยู่นะ อุ้ย scatter เข้าอีกแล้วทุกคน กระพริบตาเดียวเข้ามาแล้ว โอเคติดกันเลยนะคะฟรีในฟรีเอา scatter เรามาติดกันเลย คือรอบที่แล้วเมื่อกี้มันจ่ายให้100กว่ากว่าเองทุกคนรอบนี้ ชดเชยหรือเปล่าทุกคนหรือว่ายังไงยังไม่จ่ายเลยนะเดี๋ยวนะจ่ายบ้างเหอะไหนยังไงต่อยังไงต่อเอ้ย คูณ6บ้างนะจ๊ะคูณ6ไม่มานะทุกคน98อีก7 free spin เราต่อนะคะทุกคนเหมือนเดิมนะคะทุกคนรอบนี้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะทุกคนไม่ต้องโลภมากนะคะทุกคนคือแบบยังไงก็ได้อะทุกคนคือแบบอย่าให้มันเสียทุกคนคือเราคาทุนมาเท่าไหร่ก็แบบดูเชิงอะทุกคนคือแบบถ้ามันไม่รอดแล้วจริงๆเราก็แบบ ก็พักเบรกนะคะทุกคนพักเบรกนะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่พักเบรกแล้วก็มาต่อรอบค่ำอะทุกคนก็มาดูว่ามันจะปังปุริเยหรือเปล่านะทุกคน คือยังไงก็ได้ ช่วง bonus time คือมันปังอยู่แล้วทุกคนโอ้โหเงินรวมอีกแล้วทุกคน144ทำไมมันได้แบบช็อตน้อยๆอะทุกคนคือยังไม่สุดอ่ะทุกคน ก็ขอไปเรื่อยๆกันก่อนนะทุกคนคือแบบดูเชิงทุกคนคือถ้ามันไม่รอดแล้วจริงๆเราก็จะพักนะคะทุกคนแล้วแต่พออีกรอบนะคะทุกคน คือแบบ เมื่อตอนเที่ยงตอนบ่ายเมื่อกี้ไม่ทัน bonus time ทุกคนก็เลยกลับมาตอนนี้
五条，
เอาสิเอาสิเอาสิเอายังไงต่อยังไงต่อ เอาสิทุกคน เอาสิทุกคนเข้ามาอีกแล้ว3รอบติดๆเลยทุกคนขอเหอะขอรอบนี้หนักๆได้ไหมทุกคน มันเข้ามา3รอบติดๆแล้วแต่ว่าจ่ายมาแบบ ยังร้อยกว่าเองทุกคนขนาดเบส10เราแล้วนะนี่ถ้าเบส5ทุกคนไม่30 40เหรอ โอ้โหทุกคนจะรอดหรือเปล่า โอ้ทุกคน อีก5อีก4โอ้โหทุกคน ควรจ่ายบ้างเหอะมึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคูณ10ไปสิคูณยังไงต่อมีอีกไหม194อีก3 free spin ขอหน่อยเหอะหนักๆก็ได้ตัววายแถว2แถว3มาเหอะ โอ้โหคือถ้าดูสังเกตแล้วทุกคนแบบช่วงนี้หายไปหน่อยนะทุกคน ไม่ค่อยได้กลับมาโอ้ยช็อตนี้240ตัววายสวยไปสิ คูณ10แล้วทุกคนยังไงต่อมีอะไรไหมโอ้โหเสียดายไม่มีอะไรเชื่อม มาสิทุกคนรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะ328ทุกคนเอา มาตอนนี้ก็ได้กำไรมาแล้วนะทุกคน กำไรแล้วจริงๆอ่ะทุกคนเข้าใจไหมกำไรแล้วเนี่ยกำไรจริงๆทุกคน โอ้โหไม่ได้นะคะเงินรวมนะคะ544เยอะกว่ารอบที่แล้วอีกสองรอบที่แล้วทุกคน แต่ก็แบบ ไปดีไหมนะทุกคนหรือว่าคนพอ แต่ก็อยากไปนะคะ ขอไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะคะดูเชิงเล่นหลาทุนอีกแล้วดูเชิงก่อน คือแบบนี่มันก็ได้กำไรเราแล้วนะคะทุกคนพันเป็นพันก็ถือว่าได้กำไรเราแล้วนะคือเราพาทุนมา200กว่าๆเองอะทุกคน คือถ้าเกิดว่าไม่แน่ถ้าโลภมากนี่คือถ้าไปต่อเยอะๆทุกคนคือมันแห้วแน่นอนทุกคนแต่ก็แบบขอแบบอีกสักนิดละกัน น่าทุกคน มา โอ้ คิดหนักเหมือนกันทุกคนว่าจะไปดีหรือว่าไม่ไปทุกคนแบบ ยังสองจิตสองใจทุกคนคือแบบนี่ก็ได้กำไรแล้ว แต่ก็เนาะ ขออีกสักนิดละกันทุกคนแบบปั่นไปก่อนนะทุกคนเผื่อมันฟุกเข้า free spin ให้อีกสักรอบอะทุกคนเข้าใจปะ สักรอบนะทุกคน แต่ว่าแนะนำอย่าทำตามนะทุกคนแบบถ้าพอแล้วก็พอได้อะทุกคน คือแบบใครพอก็พอได้ไปเลยทุกคน
东园一点红，
อันนี้เราแค่แบบกลัวเผื่อมันฟุกเข้ามาให้เราอีกสักรอบทุกคน
东园一点红，
โอ้เสียวมากเลยทุกคน โอ้โห
红中
หรือว่าจะไม่ฟุกแล้วทุกคน
两倍，
二条，
三倍，两倍，
二条，
เอาสิยังไหลรัวยังไหลรัวๆอยู่นะ คือแบบเมื่อกี้ scatter ก็เข้ามา3รอบติดๆแล้วทุกคนคือแต่ว่ามัน
五条，
ไม่ปังปุริเยเลยทุกคนทำไมวะทำไมวะ มันจะอะไรกันนักหนาทุกคนคือแบบ แต่ว่านี่ก็ ก็อย่างน้อยก็ได้กำไรเรามาแล้วทุกคนเข้าใจปะ
东园一点红，
อย่างน้อยก็ได้กำไรเรามาแล้วนะคะทุกคนเนี่ยทุกคนขอปัดไปอีกนิดนะคะ
五条，
ขอให้มันขึ้นหลักพันแล้วกันทุกคนแล้วก็เราจะพอเดี๋ยวแต่ตอนนี้ยังคอมโบอยู่นะ
二条，
ไปทุกคนอีกสักนิดละกัน10รอบพอทุกคน เผื่อฟุกเข้า bet 20ทุกคนคือถ้าเข้า bet 20แล้วแบบปังปุริเยนะคือแบบ ถ้าเข้า bet 20แบบไม่ค่อยส่วนมากไม่ค่อยเข้าเลยทุกคนคือแบบส่วนมากจะเข้าแค่
东园一点红，
bet 5กับ bet 10เองทุกคนคือไม่ค่อยกล้าเล่นเลยนะ bet 20อะทุกคนคือแบบ
二条，
มึง เล่น bet 20แล้วโดนแผงแน่นอน
东园一点红，
แต่รอบนี้คือแบบ ดีดหรือเสี้ยนหรือว่าอะไรสักอย่างทุกคนคือแบบอยาก เล่นอะทุกคน
二条，
ทุกคนเข้าใจปะ
东园一点红，
โอ๊ยตัววายตัววาย
五条，二条，
ตัววาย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 
八万，
โอ้โหเอาสิ90อีกแล้วมาสิ มาสิเอาเลยทุกคน
五条，
อือหือ
两倍，
โอ้ยขออภัยในเสียงที่เซ็นเซอร์ด้วยนะคะทุกคน โอ้โห ขออภัยค่ะทุกคนโอ้ยช็อตนี้ก็ไป160คือสวยอ่ะเมื่อกี้สวยมากๆ อือหือ อือหือ เอาสิฟื้นฟูสักนิดแล้วทุกคนเข้าหลักพันแล้วเข้าหลักพันแล้วทุกคนเอาไปสิรางวัลก้อนโต520เบาๆไปเลยจ้า อือหือ เอาสิทุกคนคือได้กำไรมาแล้วทุกคนนี่ก็รอบนี้ก็พอแล้วทุกคนไม่ไปต่อแน่นอนทุกคนคือแบบกำไรมาแล้วนะพันๆอ่ะทุกคน ก็ไม่แนะนำให้โลภมากแล้วทุกคนจะโลภมากไปถึงไหนมึงควรพอได้แล้วแต่มือไม่หยุดเลยทุกคนคือแบบบอกให้หยุดนะแต่มือยังไปอยู่ทุกคนยังจะ
二条，
โอ้โหยังจะกดอีกทุกคน
五条，
ทุกคนหมดรอบนี้ก็ไม่ไปแน่นอนทุกคน เอาแล้วก็ยังไงต่ออือหือ อือหืออือหืออือหือ
五条，二条，
โอเค
五条，二条。
ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Bonus Time นะทุกคนก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะเข้ามาร่วมกลุ่มกันได้นะคะ
可以看到你的牌了哦。
แลกเทคนิคกันนะทุกคนก็พอแล้วนะคะนี่กำไรนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าได้นะคะทุกคนอยากให้ทำคลิปไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะทุกคน
快点吧，我等的花都谢了。
โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะเข้ามาสอบถามกันได้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ